พี่อาริยะบอกว่าเอาสนิมไปดูพระล่วง ลางปืนพระล่วงปืนลพบุรีได้เลย
เหมือนกัน เหมือนกันครับ โหแล้วถ้า อันนี้นี่คุยถึงวัดเหนือใช่ไหมแบงค์ อันนี้พี่นัทมีแล้ว ใช่ไหม ประธานพรเนี่ยพี่นัทมีแล้ว
ใช่ นิ้วสะดุดพี่อาริยะบอกนิ้วสะดุด
แต่อันเนี้ยผมว่าไม่มี
โอ้โห ใช่ครับพี่ณัฐวุฒิบอกว่ายังไม่มี
พระวัดเหนือนะขนาดแขวนคอเนี่ยแพงหมดนะ
แพงหมด
ผมจะบอกให้ถ้าขนาดเล็กแขวนคอเนี่ยขุนแผนใบตำแย
อืม
ขุนแผนใบตำลึงขนาดแขวนคอนะ
อืม
หลักแสนหมด นี่
อืมสวย
พิมพ์นี้หายากนะเพิ่งจะเห็น
อันนี้หายาก เอกลักษณ์ของวัดเหนือเนี่ยมือแขนขาไม่เหมือนใคร
อ่อนช้อย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูองค์นี้กัน แพงวัดเหนือถ้าเป็นพระกุวัดเหนือแล้วแขวนคอได้อ่ะก็ท่ากระดานวัดเหนือนะ องค์นะ2 ล้าน
มาตามหาป่อปืนกลครับผมพี่อนิจัง
อ่ะได้ละเดี๋ยวรู้ว่าจะกลหรือไม่กลรายการนี้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
สวัสดีครับพี่
ตอนนี้ สำหรับองค์นี้ดูสังคติดูแขนดูมือ
อ๋อ เราจะถึงอู่ทองแล้ว
อย่าลืมนะอย่าลืมนะนี่
พี่บางบอกอู่ทองพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอเลย
ไม่เจอ นี่อ้าว2 นาที
เป็นพิมพ์ศิลปะอู่ทองเอกลักษณ์พิมพ์เทวสังฆาราม
กลุ่วัดเหนือเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหแบงค์ ต้องบอกอย่างนี้นะว่าเมืองสำคัญเนี่ย ที่อยู่เมืองกาญเนี่ยเป็นเมืองทะลุที่ติดต่อไปกับ ทะลุเข้าพม่า
ใช่
กะอ่าวเมาะตะมะ เป็นเส้นทางที่พระพุทธศาสนาเข้ามาสู่ นะฮะ ประเทศเรา
มาแล้วครับเปิดแรก 15,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ที่นี่จึงมีพระเนื้อตะกั่วสนิมแดงที่แพงมากๆเพราะมีเมืองสำคัญเมืองอะไรรู้ไหม ปราสาทเมืองสิงห์ไง ปราสาทเมืองสิงห์แล้วก็มานี่เจดีย์ก่อนจะเป็นวัดเทวสังฆารามอ่ะต้องเป็นเจดีย์สำคัญมาก่อน จึงมีพระบรรจุอยู่แล้วก็มาเมืองศรีกัมพูปัตนะเมืองโกสินารายณ์ไง เนื้อตะกั่วสนิมแดงที่แพงๆเนี่ย เมืองกาญคือต้นตำรับ
อู่ทองสะดุ้งกับสวยเดิมพิบัติเมืองกาญ จุกกู้พี่ป่อเดินเอ้ยพี่ป่อปืนกลพี่อนิจัง อยู่
คำว่าเริ่มไปยัง
มาแล้วครับมาที่ 15,000 แล้วพี่มาที่ 17,000 บาทแล้ว
นี่ แล้วองค์นี้สวยดูหูตาดูปาก นี่
มาที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 17,000 บาทครับ
ใช้สนิมใช่ครับก็คือเนื้อตะกั่วที่เอาไปสร้างพระล่วงรางปืนน่ะก็พิมพ์เดียวกับพระล่วงภูพระ
โอ้โห
นะฮะพี่อริยาครับอย่าลืมนะพระที่เอาไปบรรจุที่ลพบุรีอ่ะเผลอๆทำจากเมืองกาญ เพราะพระล่วงรางปืนน่ะเป็นพิมพ์เดียวกับพระล่วงภูพระ
อ๋อ
แต่เอกลักษณ์พิเศษที่ไม่เหมือนใครเลยคือพระเรื่องขาทางปราสาทเมืองสิงห์กับพระกรุวัดเหนือ เจดีย์วัดเหนือเนี่ยสำคัญตรงเนี้ยก่อนเป็นวัดต้องเป็นสถานที่สำคัญมาก่อน
ใช่ มาที่ 24,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เอาลงช่องในไลฟ์สดนะแล้วผมบอกไว้เลยว่าถ้าคุณเจอพระกรุวัดเหนือหรือวัดเทวสังฆารามถ้าขนาดแขวนพอได้ สตาร์ทที่นะหมื่นกลางถึงแสนต้นๆหมด
โอ้โห
ถ้าเป็นขนาดของคอได้อะนะ
โอ้โห
นี่
อยู่ที่23,500 บาทที่ 24,000 บาทมาที่ 25,000 บาทครับ
เอาแล้ว
เดี๋ยวถามว่าพิม
อยู่ที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
พ์มาวิชัยไหมครับ
มารวิชัยครับ
อยู่ที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับโอ้โห
โอ้นี่หัวใจมาเต็มหน้าจอเลยครับมาเป็นรายการนี้
มาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ที่องค์นี้ต้องบอกกลับไปอยู่กับใคร
มาที่ 25,000 บาทมาที่ 25,500 บาทอยู่ที่ 25,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 25,500 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายครับ
คนเมืองกาญต้องบอกนะว่าพิมพ์นี้คือพิมพ์ที่แพงนะ ผมจะบอกให้
มาที่ 25,600 บาทที่บินณัฐวุฒิครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่าอันนี้คือพิมพ์ที่แพงต้องบอกก่อนนะ
อยู่ที่พี่ณัฐวุฒินะครับ 25,600 บาทท้วนปิด ไป แล้ว
เฉือนกันแค่100 เดียว
โอ้โห100 เดียวเป็นเหตุสังเกตได้ ปิดไปที่พี่ ณัฐวุฒินะครับ 25,600 บาท
สิ่งที่
ท้วน
เอางี้ดีกว่าคุณบัตร เมืองการ พระวัดเหนือเนี่ยไม่เจอในสนามพระมานานแค่ไหนแล้ว ถ้าไปพูดถึงตระกูลขุนแผนนะ เนี่ยบางคนบอกขุนแผนคือคนสุพรรณใช่ไหม ขุนแผน เมืองการ
แพงกับพอๆกับคุณแผนห้าเหลี่ยมเลยครับพี่บัตรเมืองการ
เออนี่เอาพิมพ์ผิด
แล้วพิมพ์เนี้ยไม่ค่อยเจอด้วย
โอ้โห พิมพ์ทรงยืนด้วยครับ โอ้โห
พิมพ์ยืนเนี่ยเอาจริงนะ ตั้งใจจะเก็บไว้สักองค์
ยืนที่มีเล็กกับใหญ่ไหม
ประธานพร
เคยเห็นพิมพ์เล็กไหม
โหถ้าพูดถึงกลุ่มวัดเหนือนะ เนี่ยตอนเนี้ย ทำยังไงที่ เดี๋ยวต้องให้ช่างภาพอะโอ
อืม
แยกโฟลเดอร์ของพระกูเหนือนี่แยกออกไว้เลยนะ
อ่าครับ
พี่อาริยะบอกว่าเอาสนิมไปดูพระล่วง ลางปืนพระล่วงปืนลพบุรีได้เลย
เหมือนกัน เหมือนกันครับ
ผมก็ว่าพระกุน่าจะทำจากเมืองกาญทั้งหมดครับ
ถ้าเป็นตะกั่วนะเพราะว่า
อืม มีโอกาสเป็นไปได้สูงมาก
ก็คือตะกั่วคือมีที่เมืองกาญ
อืม
แล้วเห็นเปล่าว่าพระร่วงภูผากับพระร่วงหลังนางปืนอ่ะ
อืม
พิมพ์เดียวกัน
อ่า
ต่างกันแค่หลังอ่ะ กดเป็นร่องคือเขาใช้ไม้กดเป็นร่องอ่ะเพื่อให้พระสนิทกับ
อืม อืม
บล็อก
อืม
นะถ้าเป็น ภูพระหลังลายผ้า
โอ้โหสุดยอด
ลายผ้าก็คือเนื้อชินอ่ะเวลาเทไปใช่ไหมเขาจะไม่เขากลัวว่าหน้าตาไม่ติด
อืม
อืม
เขาก็มีใช้ไม้ไผ่อะกด
อืมอืม
ถ้าใช้ไม้ไผ่กดมันจะเป็นหลังรางปืน
อืม
แต่ถ้าใช้ ผ้าห่อทรายชุบน้ำ
อืม
แล้วก็กดลงไปตอนที่เทพระเนี่ย
อ่า
หลังก็จะเป็นลายผ้าไง
ไม้ไผ่มันพกผ้ามันเป็นร่องตรงกลางใช่ไหม
อ่า
เป็นร่องตรงกลาง
มันเป็นรางปืนเออใช่ใช่ถูกต้อง
ได้ กดได้ใช่ โอ้โห ชัดเจนครับอาจารย์ ในอดีตเมืองกาญคือเมืองหน้าด่านมีความสำคัญและขนาดใหญ่อีกหนึ่งแห่งเลย
เอางี้นะ อย่าไปพูดเมืองกาญว่าเป็นเมืองหน้าด่าน เพราะเรามาเอาประวัติศาสตร์ตอนรบกับพม่า เอาจริงๆแล้วสมัยก่อนยังไม่มีชาติ
อืม
เมืองกาญเนี่ย ชุมชนบ้านเก่าอ่ะคุณฟังนะ มีมาก่อนพระพุทธศาสนาจะเกิด
ใช่
คนเนี่ย มีมาตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์น่ะ
อืม
แต่ชุมชนบ้านเก่าเนี่ยขุดค้นโพรงกระดูก ซึ่ง มีอายุมากกว่า 3,000 ปี 3,000 ปีนี่คือก่อนพระพุทธศาสนา
บ้านเชียงอ่ะ
จะขึ้นนะ
ศาสนาถือ
พระพุทธเจ้าเนี่ย ตรัสรู้เนี่ย
อืม
เพิ่งจะ 2,500 ปี
ใช่
แต่ชุมชนน่ะ
อืม
บ้านเก่าเนี่ย
อืม
การที่จะมีปราสาทได้เนี่ย มันต้องเป็นชุมชนขนาดใหญ่ของคนละ
ใช่พี่ถูกต้อง
ถ้าจะขนาดถึงสร้างปราสาทได้เนี่ยมันต้องมีคนอยู่ที่แบบเยอะมาก
เยอะเยอะ ไม่งั้นสร้างไม่ได้หรอก
เพราะเมืองบ้านเก่าเนี่ย
อืม
คือเส้นทางออกสู่ทะเลมอตมะคือทวาย
ใช่ ออกถวาย อืม
ดังนั้นผมจึงบอกว่าความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งของคนในพื้นเนี่ย
อืม
นะเทือกเขาตะนาวศรีเนี่ย
อืม
มันมีมา 3,000 ปีแล้วครับ
ใช่
แล้ว 3,000 ปีเนี่ยเขาเรียกอะไรรู้ไหมแบงค์
อืม
เขาเรียกว่า ยุคก่อนมีกสิกรรมกับหลังมีกสิกรรม
อื
คือยุคแรกเนี่ย เมื่อไม่มีกสิกรรมอ่ะ
อืม
ก็จะเหมือนฝูงช้างอ่ะ
อืม
คือทำมาหากินเดินไปเรื่อยๆตรงไหนหมดก็ไปหากินที่แหล่งใหม่
อ่าใช่
แต่เมื่อไหร่ที่จับกลุ่มกันทำกสิกรรมได้เพาะปลูกได้อ่ะ
อืม
จึงตั้งหลักปักฐาน
อืม
ดังนั้น ในเนี่ยแหลมมาลายูเนี่ย ที่ตั้งหลักปักฐานที่สำคัญก็คือ ชุมชน
อืม
ที่อยู่ตรงนี้
อืม มี
ดังนั้นเมื่อมีปราสาทเมืองสิงห์เมื่อมี
อืม
เนี่ย
ใช่
ภายหลังเนี่ย มีอยุธยา
อืม
มีอยุธยา ปราสาทเมืองสิงห์เนี่ยก็เลยเนี่ย มีความสำคัญเป็นทางออก
อืม
เข้าใจไหมคือมันต้องมาจากอโยธยาลงมาจากแม่น้ำบ้านทวน
อืมลงมา
ลงมาจากบ้านทวน
อืม
นะแล้วก็มาเข้า บ้านเก่าแล้วก็ออกไปสู่พม่า
ใช่
นั่นมันคือทางการค้า
อืมเส้นทางการค้าเลย พระกูวัดเนี่ยสวยสมบูรณ์หายากมากครับสวัสดีครับพี่นัท
หลายคนไม่รู้ว่าตะกั่วเนี่ยมันเป็นสมบัติที่อยู่ใต้ดินในของจังหวัดกาญที่อื่นไม่มี
อืม
แร่ตะกั่วมันอยู่เมืองกาญ
ใช่
การทำตะกั่วเอาตะกั่วขึ้นมาเนี่ยถลุงตะกั่วเนี่ยมันเป็นนะ อยู่ที่เมืองกาญ ดังนั้นถ้าจะบอกว่าพระล่วงลางปืนเนี่ยเอาตะกั่วจากไหน ลพบุรีไม่มีตะกั่ว
ไม่มี
ลพบุรีมีทองแดง
อ่าใช่
ผมเพิ่งรู้รู้ใหม่นะไม่ใช่
ฉะนั้นตะกั่วเนี่ยคือทำจากเมืองกาญนี่แหละไปใส่
ไม่ถึงเรียกพระร่วงรังไม้ไผ่อะ
พระกุชินสนิมแดงกุวัดพฤกพลีเพชรบุรีก็มีหลายพิมพ์ครับทั้งหูยานนาคปกพระล่วงยืนท่ากระดานสนิม
นี่ไง
มากพี่อริยะ
เขาเรียกว่ากุเสมาสามชั้นไง
อ๋อ
อันนั้นก็หลักหลายหลายแสน
อืม
ใช่ไหมครับพระล่วงนั่งกรุเสมาสามชั้น ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เดียวกับพระล่วงขาทางปราสาทเมืองสิงห์ แล้วเมืองสำคัญเนี่ยที่มีมนุษย์ตั้งหลักปักฐานอยู่เนี่ยมากกว่า 3,000 ปีเนี่ย ก็คือ เทือกเขาตะนาวศรี
อืม
ขึ้นไปถึงไหมแบงค์
อืม
ขึ้นไปถึงจังหวัดตาก
ใช่
ลงไปถึงเพชรแล้วลงไปถึงระนองอ่ะ
อืม
ฝั่งเดียวกันก็คือตะเข็บแหลมมาลายู
โอ้โห
แต่ที่ที่มีตะกั่วคือกาญจนบุรี
อืม
อย่างที่ผมบอกไง เนี่ยเมืองกาญเนี่ยสมัยก่อนอ่ะ ค่ายอ่ะตั้งอยู่ตรงไหนรู้ไหมลาดย่า
อืม อืม
ค่ายตั้งอยู่ลาดย่าเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะพม่าคือเรามารบกับพม่าเนี่ยตอนหลัง
อืม
เราไม่ได้รบกับพม่ามา 3,000 ปี
โอ้โห
เรามารบกันตอนหลัง
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้รบกัน
อืม
นี่ยังค้าขายยังรักกันอยู่คือตอนก่อนที่อยุธยาเนี่ยเป็นเมืองหลวง
อืม
พอเข้ามาสู่ทวาย
อืม
ก็ต้องขนทัพขึ้นไป
ใช่
อยุธยา
อืม
ก็เลยตั้งรับอยู่ตรงเขาชนไก่ไง
อืม
ตรงไอ้เนี่ยตรงค่าย
ไอ้อืมอ่านั่นแหละโอ้โห
พลร 9 แต่ตอนหลังเนี่ย เมืองหลวงอ่ะถูกย้ายมาอยู่กรุงเทพ ฉะนั้นพม่าจะขึ้นไปเนี่ยไม่ต้องตั้งทัพตรงนี้ละ ตรงเขาชนไก่นี้เลิก มาตั้งตรงเมืองกาญแทน
ใช่
เพราะพม่าเข้ามาเนี่ยไม่ได้ขึ้นข้างบนเนี่ยลงล่างเข้ามากรุงเทพ
ลงแล้ว อืมแม่
ดังนั้นค่ายทหารเนี่ยจึงย้ายจาก
อืม
เขาชนไก่เนี่ย
อืม
ย้ายมาอยู่ที่ตัวเมืองกาญปัจจุบัน
อืม
เพราะมันไม่ต้องขึ้นแล้วไงมันลง
อืม
ดังนั้นน่ะ นะเมืองเก่าที่ตั้งรับพม่า มันจึงมีสองที่ในเมืองกาญก็คือที่เขาชนไก่ กับที่ตัวเมืองกาญปัจจุบัน นะเพื่อขวางทางที่พม่าเนี่ยยกทัพเข้ามาแต่พม่าเนี่ยยกทัพเข้ามาตีกรุงเทพเนี่ยคุณรัตนโกสินทร์นะแค่ไม่กี่ครั้ง
อืม
พอครั้งสุดท้ายสงครามเก้าทัพก็เลิกลากันไป
อืม
นั่นแหละ
โอ้โห พิมพ์ทรงเทิดขนนกสวยมากนิยมสุดของกุพิพีเพชรบุรี
แล้วพระเทิดเหมือนลพบุรีไหม
เหมือน อืม
เอาพี่ริยะ
เหมือน
นะพิมพ์พระเทิดเนี่ย
อืมโอ้โห
เหมือนลพบุรีไหมครับ
เหมือน
ดังนั้นลพบุรีเนี่ย ต้องเข้าใจว่าดั้งเดิมเนี่ยเขาเป็นละโว
อืม
เขาเป็นขอมเขาบูชา เทวรูป
เทวรูป
แต่ตอนหลังเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของอโยธยา
อ่า
ซึ่งอโยธยาเนี่ยนับถือพุทธเถรวาท
อ่า
ดังนั้นการสร้างเจดีย์แล้วสร้างพระไปใส่เนี่ย
เป็น
คืออยู่ยุคหลังในยุคอโยธยา
อ๋อ
มันก็เหมือนบ้านหลังนึงอะ
อืม
ตอนก่อนเป็นของคนจีนอะคุณก็ตั้งตีจู้
อืม
ตอนนี้คุณไปซื้อบ้านหลังนั้นคุณก็ไปตั้งศาลพระภูมิ
อ่าใช่เหมือนกันเลย
แค่นั้นเองครับ
อืม เหมือนกันครับเหมือนครับพี่อาริยะขอบพระคุณความรู้ทางประวัติศาสตร์ด้วยครับอาจารย์เข้าใจง่ายครับเรื่องจริงพิบัติเมืองกาญ
ดังนั้นผมจึงบอกเลยว่าพระตะกั่วสนิมแดงที่แพง ก็จริงๆก็แพงจริงนะเมืองกาญก็ไม่ได้เป็นรองลพบุรีนะ
ใช่
เพราะพระล่วงของปราสาทเมืองสิงห์ก็ล้านกว่า
ล้านกว่าพี่
และคำว่าล้านกว่าเนี่ยมันคือนานแล้วนะ
ไม่มี
ตอนนี้ออกมานี่ไม่รู้ว่าจะตีราคากันเท่าไหร่ไม่มีใครยอมขายครับ
อาจารย์มีพระท่ากระดานสนิมแดงไหมครับอยากดูแล้วก็วัฒนธรรมเมืองกาญทุกวัดจะสร้างพระท่ากระดานทุกวัดในจังหวัดกาญจนบุรี
คือ ถ้ากระดานน่ะให้ ท่านผู้กำกับไปดูยังไม่ได้กลับมาเลยโอ
อืม ก็ได้
ห้องนึงเอาตายองค์
ใช่ เพียงว่าเพชรบุรีการพบชุมชนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ พบเครื่องถ้วยจีนนะพระกุดังไปเมืองเพชรบุรีกุสมอพลือ
อืม
สมอพือเสมาสามชั้น วัดค้างคาวนั่นนะครับ
ท่ากระดานแพงสุดครับพิบัติเมืองกาญ
ตอนนี้ท่ากระดานกับขาถ่างเมืองสิงห์อะ เผลอๆขาถ่างเมืองสิงห์แพงกว่า
แบ่งวัดเหนืออีกองค์ได้ครับพี่
โอ้โหอ้าว
อืม
ถ้าอยากจะแบ่งอีกองค์ก็ได้เมื่อรู้ประวัติศาสตร์กันแล้ว
อืม
เราก็เหลือแต่ท่ากระดานหูช้างโอหยิบมาดิ
ฮะ
เนี่ยที่ผมบูชาไว้อะบ้านผมให้คุณผมก็ยังต้องบูชา
แต่พระกูเนี่ยเขา เขาเรียกว่าอะไรนะพุทธคุณเนี่ยเขาเหนือธรรมชาติอะไร
แต่เอาไว้ว่าจริงๆอะตะกรุดสนิมแดงแพงที่สุดในบรรดาพระกุ
ใช่
ฤาษีสร้างมา
เป็นอะไรที่สุดมากโอ้โห
เนี่ยเห็นไหมบ้านผมก็ยังต้องมีบูชา
โคตรสวยเลย
ใหญ่ๆแขวนคอไม่ได้ไง
แขวนไม่ได้
อันนี้เขาเรียกว่าท่ากระดานหูช้างตัดชิด
โอ้ต้องตั้งดู
แต่ถ้าเล็กมาแบบองค์เมื่อกี้เนี่ยแพงครับที่พี่ณัฐวุฒิได้ไป
แข่งพอได้เมื่อกี้
ประทานพรขอทุกอย่างได้ทุกอย่างครับอาจารย์
อ่ะประธานพร เนื้อตะกั่วสนิมแดงแดงแบบไหนไปดูกันขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กับโอ้โหนี่ถ้าท่ากระดาน อันนี้แปลงร่างเป็นท่ากระดานก็แท้เลย
แพ้เลยพี่
แปลงร่างเป็นพระล่วงรางปืนแปลงร่างเป็นพระล่วงขาทางเป็นพระล่วงคูพระก็แท้เลย
ใช่
แล้วรู้เปล่าว่าพระล่วงไม่ได้แพงแค่นั้นนะ
อ่า
พระล่วงของกุโกสินารายณ์
อ่า
ก็ 3-4 แสน
ใช่โอ้โหแต่ไม่มีของ
แต่ไม่ได้เห็นของกันแล้วพระล่วงของกรุโกสินารายณ์
ได้ครับเดี๋ยวมาบูญให้ครับพี่
อ่ะมาเมื่อเพื่อนๆรู้คุณค่า พระกรุนะ ยังไงบูชาขอใช้จะเห็นผลเร็วกว่าพระเกจิ พุทธคุณเขาแรงกว่า
มาแล้วครับเปิดแรก 12,000 บาทเวลาเดินแล้ว
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ นะก็อย่างที่ผมบอก
คืนนี้ตื่นตาตื่นใจกับพระกุยอดนิยม
อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าพระก็เหมือนรถอะ รถ300 ซีซีกับรถ120 ซีซีอะไรถึงก่อนกัน นะรถแพงๆเนี่ยสมรรถนะเครื่องก็แรงกว่าสมรรถนะก็ดีกว่าสะดวกสบาย พุทธคุณพระเครื่องก็เหมือนกันครับ พระเครื่องที่ถูกแพงไม่เท่ากันเนี่ยเพราะพุทธคุณที่คนสัมผัสได้มันต่างกันนะ
พิมพ์พระล่วงยืนวัดเหนือพี่อาริยะมาที่ 15,000 บาทครับมาที่ 16,000 บาทราคาสุดท้ายมาที่ 17,700 บาทครับราคาสุดท้าย
และเอานะว่าพระกุวัดเหนือเนี่ย ที่ได้มาเนี่ย ได้จากลังเดียวเลยนะลังสะสมไม่เจอในสนามพระมานานมาก ไม่ได้เจอง่ายๆ
มาที่ 17,700 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่ 17,700 บาทมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้าย โอ้โห
โอ้โหนี่
องค์ก่อนจบไป
องค์นี้
35,000 หรือเปล่าน้องแชร์
เอาแหละนี่แล้วองค์นี้สนิมแดงแบบแดงจัดๆเลยครับ
พระประธานพรเจอไม่ถึง10 องค์ครับที่บัตรเมืองการ อยู่ที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วองค์นี้แดงแบบแดงจัดๆเลย
พี่ณัฐวุฒิบอกว่าองค์นี้สมบูรณ์มากครับโอ้
สมบูรณ์แล้วแดงแบบแดงแดงแดงจัดแดงลูกว่านี่ก็บอกแดงลูกว่า
โห สนิมเหมือนพระท่ากระดาน
แต่เจ้าก็เหมือน
กุ ศรีสวัสดิ์เลยครับ อยู่ที่
เอาแล้วครับ
18,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่ 18,200 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 18,200 บาทมาที่
เสร็จ
18,000
เสร็จเสร็จเสร็จคนที่สะสมพระกูแน่เพราะอันนี้ราคายังถูกมาก
โอ้ อยู่ที่ 18,500 บาทครับราคาสุดท้ายสนิมแดงลูกว่าเลยโอ้โหพระกรุจะมี
ราคายังถูกมากองค์นี้
กิริยาคูณแปดทั้งหลาย
โอ้ยถ้าอย่างนี้ตายแล้ว
อยู่ที่
ไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วย
มาที่ 18,500 บาทมาที่ 18,700 บาทครับราคาสุดท้ายอยู่ที่ 18,700 บาทครับราคาสุดท้าย
โหแล้วองค์นี้ไม่ได้ราคาใส่มือใครที่ได้องค์ที่แล้ว 30,000 กว่าปิดองค์นี้ไปเฉลี่ยกัน
โอ้โหพี่อยู่ที่ 18,700 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่
ไม่น่าหยิบมาเลยครับเรียบร้อยอะ
มาที่ 19,000 บาทที่คุณอาทวีครับอยู่ที่คุณอาทวี 19,000 บาทปิดไป แล
โอ้ยโน้ตรา
้ว
คานี้ถือว่าถูกมาก
โอ้โหรายการนี้
ปิดไปที่ คุณอาทวีนะครับ 19,000 บาท
โอ้โหสบายเลยเรียบทองได้เลยได้ทองฟรี
ทวน โอ้โห ราคาขึ้นไวมาก มองไม่ทันเลยครับอาจารย์ โอ้โหเดือดจริง โอ้ย
โอ้ยรายการนี้
อย่าลืมหลวงพ่อแก้วน้องนะครับ โหเดือดจริง
เราดูสนิมแดงองค์นี้โอ้พี่ทวีเห็นไหมล่ะ พี่ทวีก็เก็บพระกุอยู่แล้ว อีกองค์หนึ่งนะที่พี่ทวีเก็บเยอะ นะ
ยืนก็เลย
อันนี้คือพระสังกัจจาย เนื้อของพระสังกัจจายองค์นี้นะ อายุอานาม150 ปีขึ้น อาจจะ สมบูรณ์นะอาจจะสวยน้อย แต่หาไม่ได้แล้ว อันนี้คือพระของหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัด อาจารย์ใหญ่แห่งเมืองแม่กลอง
ปู่เอี่ยมปากลัด
ปู่ไข่วัดเชิงเลนเนี่ยองค์เป็นหมื่นๆแสนๆเนี่ย เป็นศิษย์เผลอๆเป็นหลานด้วย ปู่ไข่เนี่ย มาอยู่กับ ปู่เอี่ยมปากลัด
ใช่
ปู่เอี่ยมปากลัดให้ไปเรียนถ้ำขุนแผน7 ปี ก็กลับมาอยู่กับเวียมปากลัดอีก ปู่เอี่ยมปากลัดก็ให้ไปเรียนกับปู่เข็มอีก2 ปีกลับมาอยู่กับเวียมปากลัดจนไปเป็นเจ้าอาวาสไปอยู่วัดเชิงเลน ไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสด้วยนะไปเป็นหลวงตาอยู่ที่นั่น
โอ้โห ท่านรุ่นเดียวกับสมเด็จโตใช่ไหมครับ
น้องศิษย์
ศิษย์น้อง
เป็นศิษย์สมเด็จโต
โอ้โห
แล้วในวัดระฆังอ่ะมีพระของปู่เอี่ยมปากลัดบรรจุอยู่ด้วย
โอ้โห
ในวัดระฆังอ่ะ มีพระหลวงปู่เอี่ยมปากลัดเนี่ยบรรจุอยู่ในนั้นด้วย
พิมพ์เหมือนกุวัดยางนะพี่ โอ้โหเหมือนกันเลย
ท่านสำคัญมากนะแต่น้อยคนจะรู้
ใช่
เพราะว่าพระท่านก็ไม่ได้มีให้เห็นในวงการหรือในสนามพระ
สวัสดีพี่ทิศวงทองครับ
พิทิศมะเขือแจ้ใช่ป่ะ
พี่ทิศมะเขือแจ้
ผมจำได้เหรียญมะเขือแจ้ที่สวยที่สุดอยู่ที่เขา
สวยจริง
อ้าว 2 นาที
2 นาทีครับ อาจารย์พ่อเท่ายิ้มหน่องบัว
ถูกครับ
โอ้โห เปิดแรกมาเวลาเดินครับปู่เอี่ยมวัดปากรัด
ต้องบอกว่านี่เป็นพิมพ์ของสังกระจายถ้าเราแขวนสังกระจายปู่ยิ้มองค์ละล้าน 4 ล้าน 5ถ้าเราแขวนพระสังกระจายของพระเกจิต่างๆในประเทศนี้นะ นี่คืออาจารย์พระคงมาพร้อมอาจารย์ นะ ของ นะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน
มาแล้วครับเปิดแรก 11,000 บาทเวลาเดินแล้ว
สวยสมบูรณ์
มาที่ 11,000 บาทมาที่
นี่
13,500 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 13,500 บาทแล้ว หลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัดท่านเป็นเกจิยุคเดียวกับพ่อตาดบางวันทอง อยู่ที่ 13,500 บาทมาที่ 15,500 บาทครับราคาสุดท้าย
พอตาดทีหลัง
โอ้โห
ปู่เอี่ยมก่อน
ปู่เอี่ยมก่อนนะพี่ลึกเลยนะปู่เอี่ยม
พอตาดยังทีหลังครับ
อยู่ที่ 15,500 บาทครับราคาสุดท้าย
ท่านจึงไม่มีเหรียญไง ท่านมีแต่ตะกรุดกับพระเนื้อดิน
โอ้โห
เพราะยุคนั้นยังไม่มีการสร้างเหรียญปั๊มกันไงท่านจึงไม่มีเหรียญ
มาที่ 15,500 บาทครับราคาสุดท้าย
นี่
มีบันทึกอยู่ในประวัติหลวงปู่ไข่ บพิตรพิมุก
ถูกต้องในหนังสือของปู่ไข่บันทึกเลยว่า ท่านมาอยู่กับปู่เอี่ยมปากรัดโอ้โหแล้วปู่เอี่ยมปากรัดนี่ถ้าท่านมีเหรียญนะเหรียญของท่านเป็นเบญจภาคี
โอ้โหลึกจริง
ตะกรุดที่แพงที่สุดของแม่กองไม่ใช่ตะกรุดปู่ใจไม่ใช่ตะกรุดพระคงนะตะกรุดปู่เอี่ยมปากรัด แต่ไม่มีใครยอมปล่อยออกมาแล้ว
โอ้โห มาที่ 15,500 บาทมาที่ 16,500 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 16,500 บาทมาที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ คนอะไรทั้งหล่อทั้งเก่ง
เนี่ยฮะอันนี้คือชื่อชมผมหรือชมไอ้เจ้าแบงค์
น่าชมพี่
ขอบคุณมากๆครับนะฮะมา
มาที่ 17,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 17,800 บาทครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 17,800 บาทครับ
โอ้โห ราคาที่ใส่เราไม่เห็นปู่เอี่ยมปากรัดเนี่ยออกมาสู่วงการคือไม่เห็นนะไอ้คุณเดินศูนย์มาที่ไหนก็ไม่เจอ
โอ้โห
แต่ที่สำคัญน่ะ
พอแล้ว
พุทธคุณของพระท่านเนี่ย ถ้าราคาเนี้ยยังเป็นเหรียญพ่อเนื่อง
ขาขายดีนักแล
เป็นพิมพ์สังกัจจายความอุดมสมบูรณ์มากนะแขวนองค์เดียวเนี่ยเที่ยวทั่วไทยลองแขวนดู
มาที่ 17,800 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 18,000 บาทแล้วมาที่ 18,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ถ้าราคาแบบนี้สบายเลยครับใครที่ได้ไปในวันนี้นะ
อยู่ที่
ไปเลี่ยมทองแขวนเลย
18,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 20,000 บาทครับที่พี่ทิวานโรดอยู่ที่ 20,000 บาทครับ85ไม่ทัน185ไม่ทันมาที่ 20,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ใครได้เป็นเจ้าขององค์นี้ ไปเลี่ยมทองใช้ได้เลยครับ
ปิด ไปแล้ว
นี่